สวัสดีค่ะ มีรถกระบะขนของเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส CNG จากโรงงานผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota hilux Vigo champ นะคะเครื่องยนต์ 2.7 เกียร์ธรรมดาเบนซิน CNG โรงงานปี 2014 ค่ะ หน้าแชมป์แล้วนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ Airbag ABS นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ติดแก๊สพร้อมเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งกระบะเป็นกระบะก้านกล้วยนะคะ เปิดได้รอบทิศทางเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ใครกำลังมองหารถขนของนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ สภาพดีค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ปี 2014 ราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota hilux Vigo champ นะคะเครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน ติดแก๊ส CNG โรงงานปี 2014 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ